เส้นทางดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 นะครับ โอกาสของความมั่นคงโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการงานการเงินและความรักยังเปิดกว้างขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่ามีหลายจุดที่ควรใส่ใจระมัดระวังนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรบ้าง เรามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เลือกเอาดูเอาแนวทางไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ อะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าอะไรที่ควรใส่ใจพิจารณาก็นำไปปรับใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกุมภ์คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีกุมคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 14 มีนาคม โดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมจนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ โดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องก็เลือกนับเอาตามชอบใจ จะชอบแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็เลือกเอาตามที่เราถนัดก็แล้วกันนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกุมภ์ก็เข้ามาดูได้นะครับ ดูประกอบดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ควบคู่กันไปได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโอกาสทิศทางโชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่ 1 คือเรื่องของการงานเส้นทางชีวิตการงานของพี่น้องชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นกันตรงจุดนี้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องของราชาถ้วยนะครับ ราชาถ้วยคือผู้ใหญ่คนที่มีสถานะคนที่มีความมั่นคงคนที่เป็นผู้นำพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับ มีโอกาสในการที่จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลใส่ใจเป็นพิเศษจากผู้ใหญ่ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าข้อแนะนำในแนวทางของชีวิตนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของท่านมีโอกาสดีๆเข้ามา ของานได้ปรึกษาเรื่องของการหน้างานได้ขอความช่วยเหลือด้านอื่นๆก็มีแนวโน้มที่ดีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับก็ลองนำไปปรับใช้ดูเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือเรามองหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งที่เราไว้วางใจหรือว่าท่านที่มีอุปการะคุณต่อเราก็จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงานและโอกาสต่างๆก็จะค่อยๆตามเข้ามาต่อจากนี้ไปนะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนที่2เป็นเรื่องของการงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของการเงิน7เหรียญนะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับ7เหรียญคือการวางแผนการงานควบคู่ไปกับเรื่องของการเงินจะ ซื้ออะไรจะจ่ายอะไรจะทำอะไรบ้างจะมีการลงทุนอย่างไร ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับเป็นแนวทางสำคัญสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ควรที่จะศึกษารายละเอียดข้อมูล ให้ดี เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจไม่ใช่ว่าคิดว่าอยากจะทำอะไรอยากจะลงทุนอะไรโดยที่เรายังไม่ได้ศึกษารายละเอียดก็ทุ่มเงินลงไปเลย อันนี้ก็คงจะเกิดความผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับแนวทางก็คือว่าดูดีๆศึกษาให้ละเอียดมีแผนงานรองรับว่าจะทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการลงทุนธุรกิจต่างๆต่อจากนี้ไปนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่3นะครับของเรื่องการงานอาชีพต่างๆนะครับก็ขยับมาเป็น เรื่องของการเงินนะครับเป็น9เหรียญ9เหรียญนี่คือโอกาสของคนรุ่นใหม่โอกาสของคนที่มีความมั่นใจในตัวเองโอกาสของสุภาพสตรี ชาวราศีกุมนะครับที่จะยกระดับพัฒนาอาชีพของตัวเองให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับมีความสุขกับการทำงานมีการติดต่อการทำงานแล้วก็จะมีความรุ่งเรืองขึ้นด้วยนะครับพึ่งพาตัวเองได้มั่นใจในตัวเองสุดๆในช่วงนี้สำหรับท่านสุภาพสตรีชาวราศีกุมนะครับ เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ทำงานได้ดีไม่แพ้สุภาพบุรุษด้วยและก็มีความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจการเงินไหลมาเทมามีความสุขมากๆในการที่ทำงานการพบปะกับผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยในช่วงนี้นะครับอันนี้เป็นแนวทางทิศทางโอกาสของเรื่องการงานสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางของการเงินจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น6ไม้เท้านะครับ6ไม้เท้าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการงานแต่ว่าการงานที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินด้วยความรักด้วยนะครับพอมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินนั่นก็หมายถึง การเงินของพี่น้องชาวราศีกุมนะครับมีโอกาสที่จะเติบโตมีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสของการเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยจากอาชีพการงานที่เป็นงานหลักๆนะครับงานหลักๆคือการเติบโตแบบมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในอาชีพของการงานคนที่รอคอยโอกาสการงานก็จะมีงานทำเข้ามาในช่วงเวลานี้คนที่ทำงานประจำก็จะมี ความก้าวหน้าความมั่นคงขึ้นและเส้นทางของการเงินก็จะ พัฒนาตามนะครับมีรายรับเข้ามามีรายได้หมุนเข้ามามีผลประกอบการมีกำไรเข้ามาต่อจากนี้ไปก็คือว่าเราจะเติบโตในเรื่องของการเงินอย่างมีความมั่นคงไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ได้มาแบบลาภลอยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมาจากงานมาจากความมุ่งมั่นมาจากความขยันอดทนมีความก้าวหน้าเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินดาบนะครับอัศวินดาบนี้ก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการเงินด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเดินหน้าเป็นการสู้กับงานเป็นการที่จะพบอุปสรรคโน่นนี่นั่นนะครับมีค่าใช้จ่ายเข้ามาในส่วนของการเดินทางการที่เราจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆด้วยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปการวางแผนการใช้จ่ายเงินการจะทำอะไรขอให้มีระบบระเบียบด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ลงทุนให้ถูกจุดถูกวิธีแล้วผลประกอบการก็จะตามมานะครับต้องมีความละเอียดนะครับไม่ใช่ว่ามุทะลุดุดันอย่างเดียวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ของเรื่องการเงินนะครับเป็น1ไม้เท้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการงานเป็นการเริ่มต้นพี่น้องชาว ราศีกุมครับมีโอกาสในการเริ่มต้นสร้างอาชีพสร้างการงานใหม่ๆ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็ต้องดูแลกันไป นะครับพิจารณาศึกษารายละเอียดต่างๆแต่ว่าถ้าเผื่อว่าท่านตัดสินใจรอบคอบมีความ มั่นใจนะครับวางแผนเรียบร้อยแล้วโอกาสของท่านก็จะเปิดกว้างขึ้นมาจะมีความสำเร็จในอาชีพการงานและมีเส้นทางการเงินที่ดีเติบโตขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ การเงินของพี่น้องชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมขึ้นอยู่กับงานขึ้นอยู่กับมีแผนงานมีรองรับละเอียด มีความรอบคอบมีการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็จะเติบโตอย่างมั่นคงขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้เป็นแนวทางสำหรับเรื่องการเงินของพี่น้องชาวราศีกุมนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักครอบครัวแนวทางชีวิตด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีกุมจะมีเส้นทางอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น Temperance การเปลี่ยนแปลง Temperance คือการเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ค่อยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตเรื่องทั่วๆไปพอมาอยู่ในตำแหน่งของการของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีกุมคนที่รอคอยความรักมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ท่านปรารถนาและรอคอยนะครับไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัด หรือว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้ความรักต้องมีการชะลอตัวนะครับรอตรงนั้นรอตรงนี้อะไรต่างๆเป็นปัจจัยที่มันเป็นตัวแปรตลอดมาแต่ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับเป็นช่วงเดือนสำคัญที่ความรักของท่านจะหมุนกลับมาเจอกันคุยกันรอคอยแล้วจะสมหวังจะพัฒนาความรักแบบมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับอันนี้คือความมั่นคงในครอบครัว ดีมากๆนะครับจะช่วยกันสร้างหาเก็บหากำหาออมแล้วก็ประคับประคองกันให้มีความมั่นใจในชีวิตครอบครัวในความรักนะครับก็ความรักก็จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับมีความมั่นคงขึ้นมีทรัพย์สินเงินทองช่วยกันสร้างอาชีพการงานแล้วก็จะมีความร่ำรวยมีความสมบูรณ์มีตำแหน่งที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีที่รอคอยโอกาสมีความมั่นคงในเรื่องของความรักการเงินและครอบครัวจะดีมากๆในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยคือลูกหลาน นะครับพี่น้องชาวราศีกุมภ์ครับลูกหลานบริวารก็ยังเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบที่สำคัญของความรักของครอบครัวที่จะทำให้มันเติมเต็มเข้ามามีความสมบูรณ์มีความลงตัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีครอบครัวมีกลุ่มนะครับมีกลุ่มมีบรรดาที่ รวมอยู่ในช่วงเวลาที่ดีๆสวยงามนะครับมีโอกาสดีๆที่จะสร้างสิ่ง ดีๆจรรโลงใจเข้ามาด้วยนะครับเติมเต็มคุณค่าของชีวิตสำหรับพี่น้องชาวราศีกุมภ์นะครับต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่4เรื่องอุปสรรคการแก้ไขสุขภาพพี่น้องชาวราศีกุมภ์จะมีเส้นทางในแนวนี้เป็นอย่างไรหรือว่าข้อแนะนำอนาคตต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นเรื่องที่1ก่อนเรื่องที่1คือ จุดที่1นะครับไพ่ทาโร่ใบที่1คือ8ดาบ8ดาบคือเรื่องของสุขภาพ อุปสรรคการแก้ไขปัญหาข้อผูกมัดพันธนาการสิ่งที่เรากำลังแก้ไขอยู่มีความจำเป็นมีความยุ่งยากในภาระทางด้านจิตใจอยู่ในช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตส่วนหนึ่งของพี่น้องชาวราศีกุมภ์ที่กำลังจัดการสะสางอาจจะเรื่องของการงานยังไม่ดีเท่าไหร่นักกำลังแก้ไขภาระพันธะหน้าที่บางอย่างเรื่องหนี้สินอะไรนู่นนี่นั่น กำลังแก้ไขนะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็ต้องแก้แบบใจเย็นๆมีเหตุมีผลมีแนวทางที่ดีๆเข้ามานะครับอะไรที่เรายังแก้ไม่ได้ก็ต้องทำใจยอมรับค่อยๆคลี่คลายรอคอยเวลาที่เหมาะๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องเครียดจนเกินไปสำหรับคนที่กำลังคิดว่าตัวเองแย่ตกต่ำล้มเหลวอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับเส้นทางของท่านยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2เหรียญนี่คือเรื่องของการเงินนะครับการจัดการการบริหารการได้มาการดูแลให้ดีๆเพื่อที่เราจะได้มี การเงินที่ มีความคล่องตัวนะครับไม่ใช่ได้มาจ่ายไปทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการจัดการการบริหารของการเงินด้วยนะครับเพื่อชีวิตของท่านจะมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับมีความคล่องตัวมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในส่วนนี้นะครับทิศทางแนวทางเป็น3ไม้เท้า การที่พี่น้องชาวราศีกุมจะมีจังหวะมีโอกาสมีเส้นทางชีวิตที่ขยับเข้าไปข้างหน้านะครับเดินหน้าต่อไป เป็นหนึ่งช่วงเป็นช่วงๆไปนะครับมีการเดินหน้าต่อไปมีการที่เราจะพบปะเจรจาตกลงเรื่องของการงาน มีขั้นตอนชีวิตที่ค่อยๆเติบโตต่อไปด้วยนะครับการงานก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามามีการทำสัญญามีลูกค้าเข้ามามีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามามีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยอันนี้เป็นส่วนของการงานที่จะค่อยๆพัฒนาต่อเนื่องจากที่เราเป็นอยู่นะครับเส้นทางของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามานะครับมีรายรับมีรายได้มีผลประกอบการที่ดีมีการลงทุนมีเงินหมุนเวียนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของโอกาสความรักก็มีโอกาสที่จะคุยกันนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะสมหวังเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นจังหวะเป็นก้าวเดินของชีวิตนะครับท่ามกลางปัญหาบางอุปสรรคบางที่อาจจะมี ก็ขอให้ได้พบทางออกทางเดินที่ค่อยๆเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นตามคำพยากรณ์ของหมอฮักนะครับ ต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่ 13 ใบเพื่อเป็นการประกอบคำแนะนำก่อนที่เราจะสรุปดวงของท่านนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นเดทนะครับอันนี้เดทเป็นเรื่องของสุขภาพ พี่น้องชาวราศีกุมควรใส่ใจดูแลเรื่องของสุขภาพไม่ว่าที่ตัวเราไม่ว่าตัวที่ คนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่เรารับผิดชอบคนที่ดูแล นะครับก็ฝากไว้เป็นทางรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตด้วยนะครับซึ่งพี่น้องชาวราศีกุมก็ต้องใส่ใจเรื่องของสุขภาพดูแลระมัดระวังไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนั่นแหละดีที่สุดมีลาภเป็นประเสริฐสำหรับชีวิตคือไม่ต้องเจ็บอดๆแอดๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอให้มันผ่านพ้นไปคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ก็ต้องดูแลรักษาให้มันผ่านพ้นไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน ราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 เส้นทางของการงานของพี่น้องชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะเติบโตมั่นคงขึ้นคนที่ทำงานประจำก็จะก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีความเคลื่อนไหวมีโอกาสดีๆเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่จากเจ้านายจากหัวหน้าหรือว่าคนที่ทำอาชีพส่วนตัวก็มีการค้าขายการเจรจาการตกลงธุรกิจใหม่ๆด้วยนะครับงานของท่านก็จะพัฒนาเติบโตต่อไปแบบมีขั้นมีตอนมีจังหวะมีก้าวมีอะไรที่มันเติมเข้ามามีนัยยะที่สำคัญนะครับคือการพัฒนาแบบมั่นคงต่อไป เส้นทางของการเงินของท่านก็จะเติบโตขึ้นมาตามอาชีพการงานรายได้ต่างๆก็จะหมุนเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับ มีประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของการดูแลการจัดการการบริหารเรื่องของการเงินซึ่งก็อาจจะมีรายรับมีรายจ่ายมีอะไรขึ้นมาการลงทุนอะไรก็ขอให้มีความรอบคอบด้วยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในเส้นทางของการงานแบบละเอียดมีการวางแผนที่ชัดเจนขึ้นแล้วท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆตามมาความมั่นคงก็จะตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของความรักเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกุมนะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงความไม่เข้าใจเปลี่ยนแปลงที่ คนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังความรักจะมั่นคงขึ้นเข้าใจกันเห็นใจซึ่งกันและกันช่วยกันดูแลเกื้อกูลกันต่อไปแบบมีความมั่นคงด้วยนะครับมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีพ่อมีแม่มีลูกมีบรรยากาศที่ดีๆในเส้นทางของครอบครัวด้วยนะครับเพียงแต่ว่าท่านสุภาพสตรีนะครับบางท่านบางคนนะครับอาจจะพอใจอยู่กับการสร้างอาชีพการงานรับมีรายได้มีเงินส่วนตัวเองใช้จ่ายแบบมีความมั่นใจนะครับอันนี้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งซึ่งท่านสามารถทำได้และก็เลือกเดินเส้นทางแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอกาสทิศทางต่างๆของพี่น้องชาวราศีกุมคือการแก้ไขปัญหาอุปสรรคระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับระมัดระวังเรื่องของภาระพันธกิจบางอย่างที่อาจจะทำให้ท่านเกิดความยุ่งยากทางใจหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ขอให้มีสติมีความมั่นคงทางด้านจิตใจค่อยๆแก้นะครับค่อยๆผ่านพ้นจากปัญหาต่างๆไปให้ได้โอกาสของท่านคือการเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 มาครบนะครับทุกเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขอาจจะคลุมเครืออาจจะไม่ชัดเจนในบางเรื่องบางประเด็นนะครับนั่นเป็นการสื่อสารของหมอฮักที่อาจจะผิดพลาดบกพร่องไปก็กราบขออภัยท่านที่เข้ามารับฟังรับชมด้วยนะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านทุกคนนะครับได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีการงานที่ก้าวหน้ามั่นคงรุ่งเรืองขึ้นมีการเงินที่ดีมีความร่ำรวยนะครับและก็ขอให้มีความรักความสมหวังเข้ามาในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคนรวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็ขอให้มีความเข้มแข็งแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้กันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ